สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้รับการรับรองมาตรฐานระบบบริหารงานคุณภาพ ISO 9001:2015 และระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐาน ISO 14001:2015 ซึ่งเน้นการตรวจสอบกระบวนการดำเนินงานภายใน การบริหารจัดการทรัพยากร และระบบงานต่างๆ ให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของมาตรฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการ และส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็น Smart Library ที่สนับสนุนการเรียนการสอน การวิจัย และการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยจะรักษามาตรฐานการให้บริการและพร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพการให้บริการระดับสากล มหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และเครือข่ายอากาศยานไร้คนขับ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการบังคับอากาศยานไร้คนขับสำหรับภารกิจการป้องกันและควบคุมไฟป่า ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 3 รุ่น รวม 240 คน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในหลักกฎหมาย ข้อบังคับ และหลักการเดินอากาศ รวมถึงทักษะในการบังคับควบคุมโดรนเบื้องต้น ตามมาตรฐานสากล และเทคนิคการบินโดรนให้ปลอดภัย เตรียมพร้อมในการสนับสนุนภารกิจการตรวจตราเพื่อป้องกันการเผาป่าและเกิดไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป มหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยกองพัฒนานักศึกษา จัดพิธีมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจาก 50 แหล่งทุน รวม 13,101,100 บาท เตรียมจัดสรรให้กับนักศึกษาประเภทต่างๆ ตามหลักเกณฑ์ ทั้งทุนแบบต่อเนื่องและทุนการศึกษาแบบไม่ต่อเนื่องจำนวน 395 ทุน เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ และเป็นกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียน พร้อมจบไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพของสังคม มหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตร จัดประชุมวิชาการระดับชาติประจำปี 2567 การเกษตรสุขอัจฉริยะ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตทางการเกษตรอย่างยั่งยืนเพื่อสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นการขยายเครือข่ายวิชาการและนวัตกรรมการเกษตร อาหารสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เปิดเวทีให้ผู้สนใจทั้งนักศึกษานักวิจัย คณาจารย์ และเครือข่ายภาคเอกชนทั่วประเทศกว่า 100 คน ได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการร่วมสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ทรงคุณค่าต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศชาติ วิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เปิดโรงงานผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ถือเป็นโรงงานต้นแบบแห่งแรกและแห่งเดียวในสถานศึกษาและส่วนราชการของประเทศไทย สามารถผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งงานทางการเกษตร การใช้งานตกแต่งสถานที่ การใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญคือเป็นสถานฝึกประสบการณ์ให้นักศึกษา พัฒนางานวิจัยเพื่อนำไปสู่การพัฒนาความก้าวหน้าของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี นอกจากนั้นยังเป็นแนวทางในการสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วยการรับผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ตามวัตถุประสงค์ พร้อมทั้งนี้ได้มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้กับบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีพลังงานทดแทน 3 บริษัท เพื่อร่วมสนับสนุนด้านวิชาการ เพิ่มโอกาสการมีงานทำของนักศึกษา รวมถึงการพัฒนาการวิจัยด้านเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ ขยายผลจากงานวิจัยสู่การพัฒนานวัตกรรม เพื่อสร้างโอกาสในการขยายผลของเทคโนโลยีวิจัยจากหิ้งสู่ห้าง เกิดความก้าวหน้าด้านพลังงานและเทคโนโลยีต่อไปในอนาคตได้อย่างเป็นรูปธรรม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ในฐานะประธาน AAUN ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการนานาชาติ PAEPI International Extension Conference หัวข้อมุมมองระดับโลก การส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการเสริมสร้างพลังชุมชนเพื่ออนาคตที่รุ่งเรือง แบ่งปันแนวทางการปฏิบัติ และร่วมกันพัฒนาวิธีการขยายงานและพัฒนาชุมชน ส่งเสริมความร่วมมือการทำงานร่วมกันแบบข้ามพรมแดนในสาขาวิชาต่างๆ ค้นหาแนวทางใหม่สำหรับการสร้างชุมชนที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งมีนักศึกษาคณาจารย์ นักวิชาการ ผู้บริหารสถานศึกษารวมถึงผู้ประกอบการด้านเครือข่ายเกษตร จากประเทศฟิลิปปินส์และประเทศไทยเข้าร่วมจำนวน 150 คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ในฐานะอว.ส่วนหน้าจังหวัดชุมพร ให้การต้อนรับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมคณะ ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชุมพร พร้อมทั้งส่งมอบของบริจาค เครื่องอุปโภคและบริโภคให้กับผู้ประสบอุทกภัย ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดชุมพร โดยสนับสนุนเรือคายักของมหาวิทยาลัย ใช้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย จัดนักศึกษาบุคลากรจิตอาสาลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับผู้ได้รับความเสียหาย และประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อติดตามผู้ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมทั้งรายงานไปยังกระทรวงอว.จนนำไปสู่การช่วยเหลือและฟื้นฟู ทั้งนี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ยินดีให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกแก่ผู้แจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือในการฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลด มหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดโครงการสานสัมพันธ์ผู้บริหารกับบุคลากร และการแข่งขันกีฬาบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปี 2567 เสริมสร้างความสัมพันธ์ กระชับความสามัคคี ส่งเสริมการออกกำลังกายและสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร โดยจากการแข่งขันทั้งกีฬาสากล กีฬามหาสนุก และการประกวดขบวนพาเหรด มีหน่วยงานในสังกัดมหาวิทยาลัยเข้าร่วม 24 หน่วยงาน และในช่วงค่ำของวันเดียวกัน มีการจัดกิจกรรมเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นค่ำคืนแห่งสีสัน colorful การแสดงภาคบันเทิง การประกวด พร้อมทั้งมอบของขวัญของรางวัลอีกมากมายให้กับบุคลากร